สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง หยุดไปหลายวันนะครับ และก็คาดว่าจะหยุดยาว เปิดจริงๆ คือ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกประมาณ สอง เดือนกว่าๆนู่นแหละครับ ก็เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนัก ไม่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลก ซึ่งตอนนี้มีประชากรเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเป็นแสนๆคนแล้วนะครับ มีผู้ติดเชื้อกว่า สอง ล้านคน ซึ่งเป็นสถานการณ์โรคติดต่อที่รุนแรงในรอบเป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับ ซึ่งนักเรียนและทุกๆคนได้รับผลกระทบมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะครับ เพื่อให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องโควิด สิบเก้า นะครับ จากศาสตราจารย์นายแพทย์สมนะครับ ซึ่งเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งที่สุดของประเทศไทยในเรื่องเกี่ยวกับโรคติดต่อโรคระบาดนะครับ ซึ่งท่านจะมาให้ความรู้นะครับ รวมถึงนักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ต่างๆได้จากเว็บไซต์หรือจากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่หลากหลายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะแชร์มาให้ดูว่าควรจะเข้าดูเว็บไหนนะครับ หรือสามารถเพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการเรียนรู้เริ่มต้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจเราก็สามารถป้องกันตัวเองและก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอให้นักเรียนเรียนรู้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับ